ดีไลท์หน่วยกู้สู้หวัด โอ้โห น่ารักสดใสกันทุกคนเลย จะปล่อยให้โรคภัยไข้หวัดมาหาทุกคนไม่ได้เลยค่ะ กิจกรรมเสริมเกราะเหล็กให้กับร่างกายในแคมเปญดีไลท์หน่วยกู้สู้หวัด ที่นมเปรี้ยวดีไลท์โพรไบโอติกจับมือกับโรงพยาบาลรวมใจรักมากันที่โรงเรียนวัดราษฎร์บำรุง และชุมชนวัดราษฎร์บำรุง คลองสอง เขตหนองจอก กรุงเทพมหานคร
วิธีที่จะป้องกันไข้หวัดใหญ่ได้ดีที่สุดนั่นก็คือฉีดวัคซีน ใครพร้อมแล้วยกมือขึ้นค่ะ
วันนี้เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและรอยยิ้มเลยค่ะ แต่พอถึงคิวฉีดวัคซีนก็มีเด็กแอบทำหน้ามุยนิดๆ แต่ไม่เป็นไร เพราะพี่ๆทีมแพทย์ใจดีคอยให้กำลังใจอยู่ข้างๆ ก่อนจะเติมความสดชื่นด้วยนมเปรี้ยวดีไลท์ดื่มฟรีกันแบบยิ้มแก้มปริไปเลย
ขอบคุณนมเปรี้ยวดีไลท์พร้อมที่จะสู้หวัดแล้วครับ
วัคซีนไข้หวัดใหญ่โดยทั่วไปปลอดภัยมากค่ะ ผลข้างเคียงที่พบเป็นลักษณะที่ไม่รุนแรง บางคนมีอาการปวดนิดๆ บวมแดงบริเวณที่ฉีด อ่อนเพลีย มีไข้ต่ำๆ หรือปวดศีรษะได้ แต่ก็สามารถหายได้เองภายใน หนึ่งถึงสอง วัน ซึ่งการฉีดวัคซีนป้องกันเป็นประจำทุกปี เป็นวิธีป้องกันที่ดีที่สุด อย่ารอให้ป่วยก่อนแล้วค่อยรักษา เพราะป้องกันไว้ย่อมดีกว่าแก้ค่ะ
ขอบคุณนมเปรี้ยวดีไลท์มากๆเลยค่ะ
ศุกร์หน้าจะลงพื้นที่ไปที่โรงเรียนและชุมชนไหน ติดตามให้ได้หลังฝนฟ้าอากาศทางช่อง เจ็ด เอช ดี วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ ดีไลท์หน่วยกู้สู้หวัดเย้ สนับสนุนโดยนมเปรี้ยวดีไลท์และโรงพยาบาลรวมใจรัก